ครับ
ครับ
พวกเรากลุ่มพี่แมนนะครับ
ผมพี่แมนนะครับ
วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องรณรงค์ของการสูบบุหรี่ในโรงอาหาร
นิเทศครับผม
ครับแล้วก็จัดพื้นที่มาให้สูบเป็นที่นะเพื่อไม่ให้ควันบุหรี่อะไรที่มันแบบ ลอยไปมาไปผ่านคนนั่งกินข้าว
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่คนชอบไปสูบบุหรี่ตรงขอบขอบข้างๆโรงอาหารมันทำให้กลิ่นบุหรี่เข้าไปโดนคนที่กินข้าวอยู่ในโรงอาหารนะครับ
ทำให้กินอาหารไม่อร่อย
ใช่ครับ
เราก็เลยจัดที่ขึ้นมาที่ตรงนี้เพื่อให้มา สูบตรงนี้ไม่จะได้ไม่ต้องไปรบกวนคนกินอาหารอยู่
เป็นที่เป็นทาง
แล้วก็ขยะไม่เกลื่อนด้วยฮะ
ได้ก็ทิ้งขี้บุหรี่แล้วก็มีขี้เขี่ยบุหรี่ให้นะครับเป็นที่เป็นทาง
ขยะด้วยครับขยะด้วย
ครับผม
สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มพี่แมนนะครับ วันนี้ผมมารณรงค์เรื่องการสูบบุหรี่บริเวณโรงอาหาร เนื่องจากเป็นปัญหา มานานแล้วทีเดียว เพราะว่าควันบุหรี่มันไปรบกวนผู้ที่กินอาหาร กันอยู่นะครับผมและที่เกิดโครงการวันนี้ขึ้นมาได้ก็เพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มมีความคิดเห็น อย่างไรบ้างก็ลองไปฟังกันดู
ดูอย่างนี้ได้
ครับโบ๊ทครับก็อยากเห็นทุกคนดูดบุหรี่เป็นที่ครับ
ผมอยากเช่นเดียวกับโบ๊ทนะครับอยากให้สูบบุหรี่เป็นที่เป็นทางครับผม
ครับบอสนะครับ ก็การสูบบุหรี่ในโรงอาหารเนี่ย มัน บุหรี่มันไม่ใช่กับข้าวครับเราไป กินอาหารพร้อม ดมควันบุหรี่มันไม่ดีครับโอเคครับ
ครับนุกครับก็ควันบุหรี่ส่วนมากมันก็จะไปทำร้าย
ไม่ดีนะ
ทำลายอารมณ์การรับประทานของผู้อื่นนะที่ใช้บริการโรงอาหารอยู่ ซึ่ง บางทีถ้าเกิดเราอยากจะสูบบุหรี่เราก็ไปหาจุดจุดหนึ่งที่ไม่มีคนที่ เราสามารถดูดบุหรี่ด้วยตัวเราเองได้โดยที่ไม่ต้องรบกวนคนอื่นนะฮะ
ฮะสำหรับ
หัวหน้ากลุ่มครับ
แมนครับ สมาชิกในกลุ่ม ผมว่ามันโอเคมากฮะกับการที่เรามาสูบบุหรี่เป็นที่เป็นทางเพราะว่า ถ้าสูบในโรงอาหารเนี่ยเรานอกจากทำร้ายตัวเองแล้วยังทำร้ายคนอื่นด้วยแล้วก็ทิ้งขี้บุหรี่ทิ้ง ก้นกองอะไรไม่แบบไม่เป็นที่เป็นทางฮะก็ ย้ายมาสูบตรงที่เราจัดให้มันโอเคกว่าฮะ ลดขยะได้ด้วยครับ
ครับชื่อโก้ครับก็ อยากให้เพื่อนๆมา เขี่ยบุหรี่กันตรงที่เขี่ยบุหรี่นะฮะเพราะว่าถ้าไปเขี่ยลงพื้นตามพื้นตามในมหาลัยเนี่ยมันจะเป็นขยะฮะแล้วถ้าเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้มหาลัยเราเนี่ยดูไม่สะอาดฮะ
ใช่ครับ
ดูเน่าฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มหาลัยเราสวยๆเนี่ยเดินกันสบายๆโล่งๆตาเนี่ย นี่ฮะนี่ฮะดูฮะดู นี่ เขี่ยลงไป
เขาเรียกว่าถังเขี่ยบุหรี่
ครับผม
ฮะ
นะครับผมปิงนะครับเป็นสมาชิกกลุ่มพี่แมนนะฮะ ก็คิดเหมือนทุกๆคนในกลุ่มเลยนะครับคิดเหมือนโก้คิดเหมือนทุกๆคนเลยครับคิดว่า เวลาเราสูบบุหรี่เนี่ยเราทำร้ายตัวเราคนเดียวพอครับเราไม่อยากจะไปทำร้ายคนอื่นด้วยนะครับเราก็มาเขี่ยบุหรี่กันตรงนี้แหละ นะ เราจะได้ไม่ไปเบียดเบียนใครเขาขยะอะไรนี้ก็จะได้น้อยลงนะฮะเป็นโครงการที่ดีพอสมควรเลยโครงการนี้ครับ
ก็สวัสดีครับผมไกด์นะครับเป็นสมาชิกในกลุ่มคนหนึ่งก็ คือผมคิดว่านะ คุณถ่ายใกล้ไปนิดนึงแล้วเหยียบออกมานิดนึงนะ <laughs> นิดนึงนิดนึง คือส่วนตัวแล้วผมคิดว่าคนที่สูบบุหรี่ในโรงอาหารแม่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า โดยปกติแล้วก็ บุหรี่มันก็เหม็นอยู่แล้วอ่ะยิ่งสูบใกล้โรงอาหารโอ้ยกลิ่นคะคุ้งไปทั่ว หนักเลยคนกินข้าวข้าวไม่อร่อยทั้งข้าวมันก็อร่อยอยู่แล้ว ก็เซ็งตรงนี้อะครับจริงๆก็ช่วยกันรณรงค์นิดนึงมา สูบบุหรี่ตรงแถวๆเนี้ยครับแถวเนี่ยที่สูบบุหรี่ที่มีให้สูบตรงนี้นะครับ ก็ ไปสูบกัน แถวนี้จะดีกว่านะแถวนี้ก็มีป่าเยอะด้วย ก็ช่วยกันนิดนึงครับ
ครับชื่อแฟรงค์ครับอยู่ในสมาชิกกลุ่มพี่แมนครับ ก็คิดว่า สูบบุหรี่ก็ให้สูบเป็นที่เป็นทางครับ ไม่ควรไปสูบแบบ ในอาคารอะไรเงี้ยครับมันรบกวนคนอื่นเขา ครับแค่นี้ครับ
สวัสดีครับมิมบัตครับ อยู่กลุ่มพี่แมนนะฮะ ดูรีก็ ควรจะดูดเป็นที่เป็นทางนะครับคนไม่ควรดูด ยังไงวะ ฮะดูดเป็นที่เป็นทางครับ
ครับ
ไม่ต้องซูมมาใกล้ออกไปไกลๆหน่อย
ไม่
ชื่อโบค่ะเป็นสมาชิกกลุ่มนี้ก็คิดว่า โรงอาหารมันเป็นที่สาธารณะถ้าใครไปดูดในโรงอาหารอ่ะ ก็น่าจะรู้ตัวว่าไม่มีมารยาทถ้าเป็นไปได้อ่ะก็เลิกดูดไปเลยดีกว่า แต่ถ้าหากว่าเลิกไม่ได้อ่ะก็ให้มาดูดที่ที่เขาจัดไว้ให้จะดีกว่า ค่ะ
มองกล้องนะ สวัสดีครับ ชื่อภูมิฮะ ก็คิดว่าสูบเป็นที่เป็นทางก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วฮะ แต่ถ้าเกิดตั้งตรงนี้ แล้วคนยังไม่ค่อยสูบก็ทำโรงอาหารเป็น ที่สูบบุหรี่ส่วนหนึ่งเลยดีกว่าฮะน่าใช้ได้ดี
สวัสดีครับผมชื่อจ้านนะครับอยู่กลุ่มพี่แมนนะครับก็คิดว่า น่าจะมาดูดบุหรี่เป็นที่เป็นทางดีกว่านะครับดีกว่าไปสูบในโรงอาหารครับ
ครับชื่อเบนซ์นะครับอยู่กลุ่มพี่แมน ก็เพราะว่ามันเกิด ที่เขาสูบบุหรี่กันในโรงอาหารเราก็เลยต้องทำกันอย่างนี้ผมก็คิดว่า สูบบุหรี่มันควรสูบให้เป็นที่เป็นทางครับผมจะได้ไม่เป็นปัญหา ให้กับ คนรอบข้าง
สูบบุหรี่เลอะเทอะครับ เลิกเถอะเชื่อดิพอ
โอเค แล้วทีนี้เราก็จะมา ถามความคิดเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่พวกเรา ได้ทำโครงการเอาไว้นะครับ ว่า พวกเขารู้สึกยังไงกันบ้าง
ครับ
ครับพวกพี่คิดยังไงกับ ที่พวกผมจัดเตรียมมาให้ดูดบุหรี่ครับ
ก็ดีนะครับ คือแบบว่าถ้ามาดูตรงเนี้ยฮะ คนในโรงอาหารจะได้ไม่เหม็นนะครับ ที่โรงอาหารกลางจะได้ไม่เหม็น
ใช่ฮะเพราะว่าต้องคิดด้วยฮะเพราะว่าใจเขาใจเราเนาะ
ใช่
เออนะใจเขาใจเราเราก็เอาใจใส่เขาด้วย
แล้วตรงนี้คนไม่เยอะไงเราดูก็ไม่ไปเหม็นคนอื่น
เพราะตรงนี้ก็เป็นโซนดูดบุหรี่อยู่แล้วตรงนู้นมันกินข้าวด้วยมันเกรงใจเขาหลายๆอย่างคือตรงเนี้ยที่จัดมาถือว่าดีมากเลย ชอบชอบชอบ
อย่างเราดูตรงนี้ประจำอยู่แล้ว
ใช่
เราก็ดูตรงนี้ประจำอยู่แล้วเพราะว่าตรงนู้นเราก็รู้ไงกาลเทศะมันต้องมี
ใช่
ทิ้งตรงนี้จะไม่เลอะเทอะ
ใช่
ใช่ป้าเก็บไว้ง่ายด้วย
เขาเตรียมไว้ดีแล้วไง
เขาเตรียมไว้ดีแล้วครับ
ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แล้วทีนี้เราก็จะมามองในมุมมองของ
คนที่กินข้าวอยู่นะครับ ถ้าเราไปสูบนู้นเขาจะมองยังไงว่าดีหรือไม่ดีหรือแบบมึงสูบเหมือนเดิมก็ได้เว้ยอะไรเงี้ยแล้วแต่เขา
กูชินแล้ว
แล้วแต่มันอะไรอย่างงี้
ลอง
ไปลองถามดูสักคนหนึ่งสาวสวยครับสาวสวยวันนี้
เหรอ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ คือจะถามว่าถ้าสมมติเรามีโครงการให้ไปสูบบุหรี่
ขอบอก
สูบบุหรี่ตรงนู้นตรงที่ไปสูบของเราที่เราโครงการที่เราทำขึ้นมาคิดว่าดีไหมครับ
ดีมากค่ะ
ดีมากนะมอง
เพราะว่า แฟนหนูก็ชอบสูบบุหรี่ก็ต้องให้มันไปสูบไกลๆเพราะว่าเวลากินข้าวมันจะแบบไม่ได้บรรยากาศไม่อร่อย
แค่นี้เหรอ
แค่นี้
เหรอก็ดีถือว่าดีใช่ไหมครับโครงการนี้โอเคผ่านไหมครับ
ผ่านมากชอบค่ะ
ชอบมันจะได้ไม่ต้องเหม็นกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แฟนหนูจะไปสูบบุหรี่ไกลๆ
โอเคครับผม
พี่คิดยังไงกับโครงการที่พวกผมรณรงค์ให้มาสูบบุหรี่ไกลๆหน่อย
ก็ ดีนะครับเพราะว่าบางทีคนกินข้าวก็คงเหม็นบุหรี่ พี่จะเป็นคนดูดบุหรี่เหมือนกันก็
ให้เราแบบสูบไปที่เป็นทางทีเดียวเลยตรงนู้นทีเดียวเลย
ก็เดินไปหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกไปสูบตรงนู้น
อย่างพี่ก็โอเคครับเพราะว่าถ้าสูบบุหรี่ที่เป็นทางนี้ก็คงจะสะดวกกับทั้งแม่บ้าน ทั้งเราเองได้รู้ว่าแบบควรอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ